ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้าต้าร์ ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับ วันที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซ้ำกันที่บ่อป๋าเกตุนะครับ ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เส้นเลียบคลองส่งน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพคลองส่งน้ำนะครับ ว่ามีน้าๆนั่งตกปลาสวายกันอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็จะมีน้าๆมาตกปลาสวายกันอยู่นะครับ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงเช้าอยู่นะครับ บางคนเขาตกยันเช้านะครับ นี่นะครับ ก็น้าๆก็มากันเยอะอยู่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อเลยนะครับผม มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะหมานเหมือนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ไปเจอกันที่บ่อครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่อป๋าเกตุแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้มีน้าๆมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับก็มีบ่อหลิวนะครับ แล้วก็บ่อใหญ่นะครับ บ่อใหญ่น้าๆมากันเยอะเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนู้น แล้วก็ท้ายบ่อก็มีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหาที่ลงแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับผม ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ได้อยู่ท้ายบ่อนะครับ วันนี้น้ามากันเยอะนะครับ น้าดุลก็เพิ่งมาถึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามรับชมว่าจะมีไซส์หรือเปล่านะครับ วันนี้น้ามากันเยอะนะครับ โอเคครับผม
Three, two, one.
จับคัน ปุดไปเลย
โทษนะครับ
พัน <laughs> โอ้ย ตกขี้ตก นี่ครับ ยี่สก ไซส์สวย โอ้ ไม่ดีเว้ย เกือบบ่วัดแล้ว โอ้ย ยกปานนั้น โอ้ แน่ แน่ ตัวที่สอง โอเคครับน้าๆ ตอนนี้ 4 โมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาส่งงานนะครับ ว่าได้กี่แต้มนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ก็ยังพอได้ปลากลับบ้านนะครับ วันนี้ได้ยี่สกสองแต้มนะครับ นี้ได้ยี่สกสองแต้มนะครับ แล้วก็เบ็ดขาดไปครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ